สวัสดีครับ วันนี้ครับพ่อเสก มาอาบน้ำถูตัวนะครับนี่
เฮ้ยอะไรวะมายังไงวะเนี่ย มาแอบเหรอ โอ้ย
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น <laughs>
มีคนมาแอบด้วย เสกอาบน้ำอย่าไปทายาครับ
พ่อเสกอาบน้ำก่อน พ่อเสกนี่อาบน้ำกี่นาที
อืม
พ่อเอกนี่พ่อเสกนี่อาบน้ำกี่นาที
โอ้ยอาบนานแล้วครับ
ถึงสิบไหม
อาบจนจะเสร็จแล้วครับนี่
เอ้ยนานๆหน่อย
นานอะไร อาบจะเสร็จแล้วนี่ จนลุงจะกลับเลยนี่
พ่อเสกผูกไหนนี่
อืม
ผูกว่าลุงบ่
ครับ ลุงมาดูตูลูมีคนดูตูลูเนาะก่อนเขาไม่สบายเนาะ
ตอนนี้กองเขาอาบน้ำอยู่
เลยพาพ่อเสกมาอาบน้ำด้วยก็มาทำความสะอาดให้ตูลูด้วย
ผูกอยู่นี่เลย ห้ามผูกอยู่นี่แล้วก็ทำความสะอาดอยู่นี่พร้อมกับตูรูเลย
ใช่ ทำความสะอาดให้พี่ตูก่อนไงให้พ่อเสกอาบน้ำแล้วก็กลับไปที่
นะคะถูจนถูจนเออ หนังเฮ้ยหนังนั่นเลยเนาะ ถูจนเออหนังเผือกเลย
นี่มันเป็นแผลเก่าต้องให้เขาถูให้สะอาด แล้วลุงก็จะไปทายา
ตูรูเออตูรูเออน้อยใจ ทำไม
เออเว้ย เอ้ย
ตูรูน้อยใจโอ๊ยทำไมไม่เอาผมมาถูบ้าง
ลามาถูก็ไม่ยอม
โอ๊ยแม่งวีทำไมมันตอมอะไรเงี้ยเถอะ โอ้ถูขาด้วย โอ้โห ผู้จัดการหมีดำเข้ามา มาชมอะไรเนี่ย ฮะผู้จัดการหมีดำ ชมอะไรเนี่ย เฮ้ มาดูพ่อเสกอาบน้ำบ่ ดูพ่อเสกอาบน้ำบ่ฮะ ฮะหมีดำ ดูพ่อเสกอาบน้ำบ่ โอ้โห หมีดำมาดูพ่อเสกอาบน้ำ มาไปสวน
ช่องไหนนี่
บรรยากาศน้ำนี่ นี่ครับฮะ
ช่องไหนนี่
ช่องไม่รู้
ฮะ
ช่องช่องปู่
ฮะ
ช่องก่อน
ก่อนก็ไปไหน
อาบน้ำ
ตื่นแล้วบ่
อืมก็ฟื้นละ
ตื่นแล้วใช่ไหม
หมูก็เลยให้เขาก็เลยให้หมูมาถ่ายคลิปให้ ถูยังเมามันเลย โอ้ เผลอแป๊บเดียวมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว
เฮ้ย
อะไรจะขนาด
เฮ้ย เฮ้ย
หมูแป๊บเดียวมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว มาดูพ่อเสกอาบน้ำตอนนั้นอยู่ตรงนู้น แต่ตอนนี้ย้ายตรงนี้แล้วหันหลังแป๊บเดียว โอ้โหนอนเล่นแล้ว พ่อเสกก็ถูต่อนะครับ เผลอแป๊บเดียวมานอนข้างๆแล้ว โอมอม อีกหกนาที ขออีกหกนาที ตูมันทำอะไรเนี่ย ลุง ตูมันทำอะไรเนี่ย ลุง ตูหนึ่ง
เออ มั่วแล้วตู
กำลังสิเปลี่ยนเสื้อเลย ปูให้ถ่ายคลิปให้ก่อน
หืม
กำลังสิเปลี่ยนเสื้อเลย <laughs> แมงหวีมันตอมแต่หมูไหม ลุง
ครับ
แมงหวีมันกัดเต็มหัวหมูไหม
เรียกรู้ มันไม่อาบน้ำหรอก
เนี่ยอย่ากล้าเล่า
ฮะ
หมูอาบ
อาบอยู่ ไม่ว่าไม่อาบน้ำหรอก ก็ไม่อาบน้ำแมงวีมันก็ถามหาอยู่แล้ว
แมงวีต่อ
จริงบอ
แมงวันแมงวีมันตอมตรงนั้นมันตอมตรงนี้
สัตว์โลกมันไม่เคยหลอกคนนะ
มันตอมคนบ่อาบน้ำ
สัตว์โลกมันไม่เคยหลอกคนนะ นู่นดูตัวรูทำอะไรนู่น
ป้าไปดูตูลูกัน ดูว่าเสกเสกก็ดูตูลูต่อ ยัง มาดูที่ตู เปิดเปิดไฟไว้ทำไมเนี่ยเปิดแฟลชไว้ทำไม นี่ครับพี่ตู ดูพี่ตู พระเสกอาบน้ำอยู่ตรงนั้น ห้องส่วนตัวของพระเสก มีเออหญ้าบังไว้ด้วย ดูพี่ตู ดู พออยู่ตรงนี้ก็ย้ายไปตรงนี้ เขาแม่มันวินเกตอ่าตูดูอย่างเขตปกรณ์ ตูลูตูลูลูลูเอ้ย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  ตูลูตูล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 ูเอ้ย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  ตูลู เห็นตูลูชอบหมีเรา โอ้โหเต้นอะไรเองนั่นหันตูดให้เลย เห็นได้ถุงอะไรนั่น ได้ถุงอะไรไปอยู่ตรงนั้นน่ะ หาขาพี่ตู ได้ถุงอะไรไปอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โอ้ นี่ พี่เสกของตูลูมาแล้ว ลุง ตูลูได้ถุงขยะอะไรไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
มั่วแล้ว เล่นอะไรอีกกูรู้
ได้เอาถุงขยะไปอะไรตรงนั้น
ไปแล้วลุงไปแล้ว
ตูตูบอกว่าอุ้ยเอาตูไปด้วย
ดูไม่ยอมด้วย
เอาตูไปด้วย ตูบอกว่าเอาตูไปด้วยลุง ลุงเอาตัวไปด้วยตูไปด้วยโอ้ยโอ้ย เร็วๆเอาตูไปด้วยสิ ตูมีความสามารถเยอะนะ อุ้ยลุงไม่เอาตูไปเลย ตัวโอ้ยตูออกจะน่ารักอ่ะทำไมไม่เอาตูไปด้วยอ่ะ ตูเล่นถุงต่อดีกว่า ยอ <laughs> เอาถุงเลย ไม่สนใจแล้ว ตูโกรธแล้ว ดูพี่ตู เอ้าถุงหายไหนแล้ว ฮะตู ถุงหายไปไหนละ ไม่บอก โอ้ยอยู่นั่นเอง ดูหันตูดให้เลย หันตูดให้เลย หน้าตีมากเลยตูดเขาหน้าตีมาก เดี๋ยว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 ปั้วปั้วเลย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวยังไงคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ติดตามต่อนะครับ สวัสดีครับ